สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ย่าใหญ่ก็อยากจะมาคุยเรื่องการประเมินผลนะคะ คุยเรื่องการประเมินผล การเรียนภาษาอังกฤษ ถามว่าทำไมนักเรียนตกภาษาอังกฤษ ก็ทำไม่ได้ใช่ไหม ทำไม่ได้ ทำผิด อืม ก็เลยต้องตก ตกคือเรียนซ้ำไม่ผ่าน ต้องไปลงใหม่นะคะ เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเป็นเด็กเป็นไงคะ ได้คะแนนน้อย ได้คะแนนน้อย แต่ว่าถ้าคะแนนรวมผ่าน ก็ผ่านไป อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ ต้องแก้ อ่ะ คนละยุคกันแล้วนะ เดี๋ยวนี้ถ้า F ตกได้ศูนย์ ต้องแก้ให้ผ่านหนึ่งก่อน ถึงจะ อ่า ถือ ถือว่าผ่านไปได้อะไรเงี้ย ทีนี้ถามว่าถ้าเป็นสมัยก่อน ก็คือตก ตกแล้วก็เอาคะแนนรวมใช่ไหม ถ้าคุณผ่าน ผ่านคะแนนรวม คุณก็ผ่านชั้น แต่ยุคสมัยนี้ต้องมีการแก้ ถามว่าบางทีคะแนนตกเนี่ย ตกแล้วเนี่ย คุณสามารถที่จะไปต่างประเทศได้ไหม คุณสามารถจะไปสื่อสารหรือไปทำกิจกรรมกับชาวต่างชาติได้ไหม บางทีก็ได้นะ ใช่ไหม เพราะว่าการไปพูด การไปสื่อสารบางทีก็ไม่ใช่ว่า เอ่อ จะไปใช้เหมือนอย่างที่เราสอบ อืม ใช่ไหม เขาอาจจะ โอ้ ใช้มือวุ่นวายเลย <laughs> body language ประกอบกันมากมาย พูดเป็นคำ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  เท่าที่รู้ ก็ไปได้แหละ ถามว่าเขาให้คะแนนตกไหม ใช่ไหม คนคนนั้นไม่ได้มี ไม่ได้มีหน้าที่ให้คะแนน เขามีหน้าที่ทำความเข้าใจว่าคุณกำลังพูดอะไร คุณกำลังสื่อสารอะไร คุณกำลังเขียนอะไรให้เขา เขาดู ใช่ไหมคะ อืม แล้วมันเป็นธรรมไหมสำหรับการที่จะประเมินให้เขาตก อะไรอย่างเงี้ย หรือเรียนไม่ผ่านเกณฑ์ อืม ใช่ไหม พอเรียนไม่ผ่านเกณฑ์มันก็ เศร้าสร้อยอ่ะ ความรู้สึกมันก็ดาว ใช่ไหม ย่าก็ว่ามันถ้าจะทำยังไง ประเมินแบบไหน ถ้าเกิดคุณ เด็กเนี่ย present simple ประธานเป็นเอกพจน์ verb ต้องเติม s หรือ es อะไรก็แล้วแต่คือต้องผัน แล้วถ้าไม่ใส่อ่ะ ผิด ไม่ได้คะแนน แล้วถ้าเกิด <laughs> ไปสื่อสารไปพูดเนี่ย ไปเขียนเนี่ย เขารู้เรื่องไหมล่ะ รู้ มี today มี every day เขาก็รู้แล้ว จะมี s ไม่มี es อะไรก็ก็ตาม เขาก็เข้าใจได้อะ ที่มาทีนี้มันจะเป็นธรรมไหมอะ นี่แหละ ย่าถึงมานั่งคิดว่า คือพยายามคิดนะ ว่า การที่ ประเมินผลแบบอย่างเนี้ย มันจะทำให้เด็กรู้สึกยังไงหรือเปล่า แต่เด็กก็ต้องเรียนรู้อะ ต้องรู้อะ ว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ อ่า เด็กต้องเรียนรู้ แต่จะทำยังไง แต่จะทำยังไงให้ ไม่ให้มัน มันเกิดเป็น เหมือน เป็นปมในความคิดในใจอะว่า เฮ้ย ไม่อยากเรียนเลยอะ มันเรียนไม่รู้เรื่องอะ พอไม่รู้เรื่อง มันก็เหมือน อนาคตจะแย่หรือไง อืม เพราะคะแนนมันตกอะ พอจะไปเรียนอะไรก็ไม่อยากเรียน I hate English เนี่ย ลูกศิษย์พูด กัน โอ้โห เกือบทุกคนเลย I hate English เพราะเขามีทัศนคติไม่ดี กับภาษาอังกฤษแล้ว เพราะเขาเรียนไม่รู้เรื่องมันกฎระเบียบมันเยอะมาก มันหยุมหยิมอ่ะ ใช่ไหมการเรียนภาษาเนี่ย ต้องจำศัพท์ มันต้องจำการผัน จำแกรมมา จำ หลากหลาย แล้วยังวิธีการสื่อสาร ไม่ว่าเขียน ไม่ว่าพูด ใช่ไหม มากมาย แล้วเราสอนแบบนี้ถูกหรือเปล่า ย่ามานั่งทบทวนจริงๆ ย่าจะหาวิธีที่ดีที่สุด ที่ถูกที่สุด ให้เป็นธรรมที่สุด แล้วก็ ไม่ทำร้ายความรู้สึกของผู้เรียนมากที่สุด นะ แต่ก็ยังหาวิธีการที่ดีที่สุดไม่ได้ ในการที่จะ ประเมินว่าผ่านหรือไม่ผ่าน นะคะ เพราะ หาวิธีการไม่ได้จริงๆ ในขณะที่สอนทุกวันนี้เนี่ย ให้ว่าผ่าน ผ่านหรือผ่านน้อยผ่านมาก นะคะ ผ่านน้อยผ่านมาก แต่ ด้วยกฎเกณฑ์ที่จะต้องให้ A B C D F อย่างเงี้ย เราจะทำยังไง เด็กคนนั้นจะได้อะไร ต้องมี หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือตก อย่างเงี้ย มันก็จะมาย้อนกลับมาถึงที่ความคิดที่ว่า เฮ้ย เราให้ให้เด็กตกเนี่ย แต่มันเดินไปเจอฝรั่งเนี่ย มันสามารถที่จะพูดกับฝรั่งรู้เรื่องเนี่ย หรือว่า อ่านอะไร บางบางคำใน หนังสือเรียนรู้เรื่องเนี่ย แล้วจะไปลงโทษว่ามัน มันเลวร้ายได้ไหมอ่ะ นี่นี่คือ นี่คือปัญหา นะคะ คือย่าพยายามที่จะ <coughs> ปรับเปลี่ยนวิธีการ นะตามที่เราต้องการ แต่มันเป็นไปไม่ได้ไง นะคะกฎระเบียบเนี่ยมันยังมีอยู่ กฎระเบียบยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นวิธีการประเมินผลเนี่ย บางทีมันก็เป็นปัญหาอุปสรรคเหมือนกัน นะคะเดี๋ยวย่าไปนอนคิด แล้วย่าจะมาบอกนะ ว่าทำยังไง <laughs> ว่าย่าทำยังไง แล้วจะมาบอกต้องหาให้ได้ นะคะ จะไม่ยอมเด็ดขาด ต้องทำยังไง นี่ตอนนี้ ให้คะแนนนี่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งแล้ว เดี๋ยว วิธีการ แบ่งเกรดนี้จะทำยังไง แล้ว มาดูกัน <laughs> โอเคนะคะสำหรับ คลิปนี้ ขอทิ้งไว้แค่นี้ก่อน แล้วอย่าลืมมาติดตามกันนะคะ แล้วจะเล่าให้ฟัง โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ